เธอคนนี้โพสต์เศร้าบอกจบความสัมพันธ์กันแล้ว หลังถูกจับตาเลิกดาราหนุ่ม เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ถูกจับตามองเป็นพิเศษเรื่องรักไปไม่รอดระหว่างแพรวา-ณิชาภัทร ฉัตรชัยพลรัตน์กับหน่องธนาที่จู่ๆจากโมเมนต์หวานๆที่เคยลงผ่านโซเชียลอยู่บ่อยครั้ง ก็เริ่มหายไปและทางด้านหน่องก็เคยโพสต์เรื่องราวเศร้าๆ เคยตอบแฟนคลับยินดีต้อนรับสู่โหมดถูกทิ้ง เป็นการตอกย้ำว่าเลิกกันแล้ว ล่าสุดวันนี้ 8 พฤษภาคม 65 ทางด้านแพรวาได้โพสต์คลิป MV สั้นๆ ของลีเดียชื่อเพลงทางตัน Dead End พร้อมแคปชั่นว่าเราจบความสัมพันธ์กันแล้วค่ะ #ไม่ผิดที่ใคร ทำเอาเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิง และแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจจำนวนมาก